ออกรถฟรีดาวน์ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการจัดไฟแนนซ์หรือว่าจองรถนะคะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อาทิตย์ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังชมอยู่เนาะวันนี้นะคะบิ๊กก็มีโอกาสนะคะ เข้ามาส่งมอบรถนะคะ Isuzu D-Max นะคะก็ให้กับเจ้าของคนใหม่กันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของคนใหม่กันนะคะ ว่าพี่เขามาจากไหนมาทำอะไรแล้วก็ทำยังไงบ้างถึงจะได้ออกรถสวยๆคันนี้กันนะคะ พี่อาทิตย์คะพี่มาจากที่ไหนเอ่ย
ครับจากมกรุงเทพครับฝั่งมกรุงเทพ
มกรุงเทพรู้จักตี๋ย์รถสวยจากช่องทางไหนคะพี่
ครับ เพจไลฟ์สดครับทางไลฟ์สด
เพจไลฟ์สดนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
แล้วทำยังไงหรือว่าตัดสินใจยังไงมาออกรถที่โชว์รูมของเราคะพี่
ก็เห็นไอ้ตอน บริการฮะทางตีบริการก็
บริการดีนะคะ
ดีครับ
แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างที่มีรับประกันหลังการขาย 2 ปี 20,000 กิโลพี่
โอเคครับก็
โอเคเลยใช่ไหมค่ะ
ครับ
แล้ววันที่มาจับมาจองเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมพี่
อ๋อก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ
ตอนนี้อาทิตย์ทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ
เป็นโฟร์แมนคุมดูงานระบบงานก่อสร้างครับระบบ
อ๋อ เป็นโฟร์แมน คุมอยู่ที่ไหนพี่แถวนี้ไหม
ครับ อยู่ที่ไอของเคปทาวน์ครับเคปทาวน์คอนโด
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับ
ก็เป็นพนักงานบริษัทนะคะแล้วพี่อาทิตย์มีเครดิตผ่อนอะไรอยู่บ้างไหมคะตอนนี้
ครับ อ๋อมีบัตรเครดิต
บัตร
ครับ
เครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเปิดมานานหรือยังคะ
ครับ ก็เกือบปีแล้วครับบัตรเครดิต
เกือบปีก็คือมีเครดิตยังไม่ถึงปีก็สามารถออกรถฟรีดาวน์กับเราได้
ครับ
นะคะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรด้วย
ครับ
วันนี้มารับรถเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรอีกไหมพี่
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีสักบาทเดียวเลยนะคะ
ครับ
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะออกรถนะคะฟรีดาวน์แบบพี่อาทิตย์ที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ มีเครดิตยังไม่ถึงปีนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือจะโทรติดต่อกับหาพี่อาทิตย์ก็ได้นะคะ เผื่อที่จะได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ฟังรีวิวจาก ผู้ที่มาออกรถจริง ๆ กันนะคะ เดี๋ยวพี่อาทิตย์ฝากเบอร์โทรศัพท์สักนิดนึงค่ะ
ครับ0849221132ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมีรถใช้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการจัดไฟแนนซ์หรือว่าจองรถนะคะ ก็สามารถฝากเบอร์หรือว่าโทรหาพี่อาทิตย์ได้เลยนะคะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ